สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พี่จะมาเล่านิทานปาเก่อญอนะคะ ประกอบการทอผ้าของแม่นะคะ นิทานเรื่องนี้ก็มีชื่อว่า หมื่อก่าเคร่อนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายสองคนจะลงมาเกิด คนหนึ่งได้ขอหมื่อก่าเคร่อว่าให้ร่ำรวยมีเงินทองเหลือเฟือ อีกคนขอให้มีลูกเยอะๆ และเลี้ยงง่าย โตขึ้นลูกจะได้ช่วยทำงานในไร่ในสวน ช่วยปลูกข้าวและเก็บของป่า เขาไม่ได้นึกถึงความร่ำรวยเลยแม้แต่น้อย พอลงมาเกิด คนที่ขอให้ร่ำรวยก็ไปเกิดในตระกูลเศรษฐี ส่วนอีกคนไปเกิดในตระกูลที่ยากจน หลังจากบวชเรียนเขียนอ่านได้ไม่กี่ปี ก็ไปมีเมียมีลูก ลูกทุกคนเป็นเด็กเลี้ยงง่ายและโตเร็ว เพราะกินจุ ข้าวเลยไม่พอกิน วันพระยังต้องออกไปทำงาน ไปขุดหาเผือก หัวกลอย หัวกลอยก็คือมันป่าชนิดหนึ่งอยู่ในดินลึก ซึ่งชาวปาเก่อญอถือว่าผิดผี บังเอิญตรงที่ที่ขุดลงไป มีผีดินสิงสถิตอยู่ เมื่อผีตื่นขึ้นมาก็ถามว่า วันนี้วันศีล ทำไมจึงมานั่งขุดดินอยู่อย่างนี้ คนตอบผีไปด้วยความกลัวว่า รู้อยู่ แต่ลูกหิวมาก มันจำเป็น ผีจึงบอกว่า ไม่ต้องขุดแล้ว พร้อมกับให้ฟักเขียวลูกหนึ่งมา ข้างในเต็มไปด้วยเงิน พร้อมกับกำชับว่า ถ้าไม่ถึงบ้านห้ามวางและห้ามผ่ากินเป็นอันขาด แต่ด้วยลิขิตที่กำหนดให้เป็นคนจน เมื่อเดินผ่านแม่น้ำจึงรู้สึกร้อนมากจนทนไม่ไหว อยากลงไปอาบน้ำในแม่น้ำ เขาวางฟักเขียวไว้ที่ริมแม่น้ำ แล้วลงไปอาบน้ำในทันที เมื่ออาบน้ำเสร็จก็พบว่าฟักได้อันตรธานหายไปแล้ว ต้องย้อนกลับไปเอาหัวกลอยที่เก่าไปฝากลูกเมียที่บ้าน ซึ่งพอกินแค่เพียงมื้อเดียว วันถัดมาเขาจึงออกไปขุดหาหัวเผือกหัวกลอยอีก ขุดไปได้ไม่เท่าไหร่ ผีดินตัวเดิมก็โผล่ขึ้นมา แล้วถามด้วยความไม่พอใจว่า ฟักเขียวเมื่อวานไม่พอกินหรือ คนก็ตอบกลับไปว่า ได้กินที่ไหน เอาวางไว้ข้ามแม่น้ำ แล้วก็หายไป ผีดินจึงหยิบฟักทองที่ข้างในเต็มไปด้วยทองมาให้ แล้วสั่งว่า ห้ามวางทิ้งที่ไหนอีกนะ ให้ถือไปให้ถึงบ้านแล้วค่อยผ่ากิน เขารับฟักทองที่ผีดินให้มาด้วยความดีใจ ในเวลาต่อมา เมื่อผ่านแม่น้ำก็รู้สึกร้อนขึ้นมาอีก จึงอยากอาบน้ำ เขาวางฟักทองไว้ข้างแม่น้ำแล้วลงไปอาบน้ำ โดยลืมที่ผีดินสั่งเสียสนิท พออาบน้ำเสร็จมาดูอีกทีก็ไม่เห็นฟักทองอีกแล้ว เลยต้องย้อนกลับไปขุดหัวกลอยกินตามเดิม เมื่อผีดินรู้เข้าถึงกับโกรธจนตัวสั่น ตวาดลั่นว่า นายคนนี้ทำไมให้เงินให้ทองไปแล้ว ยังกลับมาขุดดินอีก ว่าแล้วก็เอากระบองไม้ฟาดหัวเขาจนตาย ครั้งเมื่อคนตายไป ผีดินจึงเห็นตราประทับบนหัวกะโหลกว่า ยากจน ผีดินรีบไปหาหมื่อเคร่อ แล้วต่อว่าด้วยสายลมอันเย็นเฉียบว่า เจ้าให้คนคนนั้นเกิดมายากจน จึงต้องไปขุดหาอาหาร รบกวนเวลานอนของข้า หมื่อเคร่อตอบกลับไปว่า คนคนนั้นเขาขอเอง เรามีหน้าที่แค่ทำตาม ผีดินบอกให้หมื่อเคร่อคืนชีพให้ชายคนนั้น แล้วทำให้เขามีฐานะร่ำรวย หมื่อเคร่อไม่ยอม จึงเกิดมีปากเสียงและต่อสู้กัน ในที่สุด หมื่อเคร่อก็สู้ผีดินไม่ได้ จึงต้องยอมทำให้คนคนนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และยอมเปลี่ยนตราประทับจากยากจนเป็นร่ำรวย เหตุที่ฟื้นจากความตายได้เพราะยังไม่ถึงเวลาอันควร ก่อนคืนชีพหมื่อเคร่อให้เขาขอพรได้หนึ่งประการ ด้วยความที่ไม่รู้ว่าตราประทับตนเองเปลี่ยนเป็นร่ำรวยแล้ว อีกทั้งกลัวความยากจนที่ยากจะสู้ไหว จึงขอกลับไปมีชีวิตอยู่ต่ออีกแค่3 ปี เมื่อกลับมาแล้วผีดินก็ให้ไปที่เดิม เพื่อเก็บฟักเขียวและฟักทอง มาถึงบ้านก็ผ่าออกดูจึงได้เห็นว่ามีเงินทองจำนวนมากอยู่ในนั้น เขากลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน ทำอะไรก็สบาย ไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อน 3 ปีผ่านไป พอใกล้ถึงวันตายของเขาที่จะมาถึงในอีกไม่ช้า ด้วยความกลัวตาย เขาจึงคิดวิธีโกงความตาย โดยให้ช่างทำโลงไม้กันน้ำอย่างดี เมื่อเข้าไปนอนในโลงแล้ว ก็ให้ลูกเมียนำไปหย่อนลงในบ่อน้ำ พร้อมทั้งสั่งว่าถ้ามียมทูตมาถามถึงให้บอกว่าตนไปอยู่ที่อื่นแล้ว เมื่อถึงวันตายก็มียมทูตมาถามหาถึงบ้านจริงๆ ลูกเมียก็บอกปาดว่าอยู่ตามที่ต่างๆ ยมทูตเที่ยวตามหา แต่หาอย่างไรก็หาไม่เจอ จนเหนื่อยล้า จึงนึกอยากอาบน้ำขึ้นมา เลยไปที่บ่อน้ำซึ่งเป็นบ่อที่เศรษฐีอยู่ ที่บ่อน้ำมีปลาอยู่มากมาย ยมทูตอยากรู้ว่ามากแค่ไหน จึงดำลงไปดู แล้วยมทูตก็ต้องประหลาดใจที่เห็นโลงอยู่ก้นบ่อ เมื่อนำขึ้นมาแล้วเปิดออกดู ก็เห็นเศรษฐีนอนอยู่ในนั้น จึงนำตัวกลับไปด้วย จากนั้นมา ผีต้นไทรไม่ยอมให้คนรู้วันตายของตน เพราะจะสร้างปัญหาให้กับยมทูตตอนมาตามตัวกลับไป นิทานเรื่องนี้ก็จบลงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็อาจจะดูแปลกสักหน่อยนะคะว่าทำไมมาดูแม่ทอผ้าแล้วมีการเล่านิทานนะคะ เนื่องจากว่ามีการทำวิดีโอแล้วก็เราใช้เพลงของแอปนะคะ แอปเกี่ยวกับการตัดต่อนะคะ แล้วมันมีปัญหาติดลิขสิทธิ์เพลง ซึ่งตอนที่เราโหลดมาเขาก็บอกว่าให้โหลดฟรีใช้ฟรี ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการมาเล่านิทานให้น้องๆฟังแบบนี้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ สำหรับการรับชมการทอผ้าของแม่ แล้วก็ฟังนิทานปาเก่อญอของพี่แหม่มปักผ้าทอในวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณบรรพบุรุษปาเก่อญอของเรานะคะ ที่มีนิทานสนุกๆให้ข้อคิดดีๆแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แหม่มด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณและลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ